สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนลุงมนนะคะ พาไปเก็บน้อยแหน่ข้างบ้านจ้ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ น้อยแหน่ก็สุกหลายหลายละ ลุงมนก็แบบว่าไปเจียไก่นะคะ เอาข้าวไปให้ไก่ พอดีเราไปเห็นน้อยแหน่สุกคาต้นค่ะ อันนี้ก็แบบบี้ออกมาแล้ว โอ้ เนื้อสุกแล้ว มดก็คือจิแม่นอยากกินนะคะ มันหวาน ก็เลยชวนกันนะคะ เก็บน้อยแหน่ลงมาค่ะ ก่อนที่ฝนสิตกห่ำตกใส่มากกว่านี้นะคะ ลุงมนก็ไปเอาบันไดค่ะ มาปีนเก็บ แล้วก็ยื่นให้นะคะ แล้วก็เก็บได้บางส่วน พี่น้องเพื่อนบ้านคนไหนมาก็ยื่นให้ค่ะ คนไหนเขาไม่มีกินเนาะค่ะเนาะ ก็แบ่งสรรปันส่วนกินไป ลุงมนก็เก็บด้านบนค่ะ ต้องใช้บันไดปีนนะคะ ดกดกน่ะ สะออนบ่พี่น้อง ต้นหน่วยยังใหญ่เลยค่ะ ต้นมันสูงเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องใช้บันไดปีน ลุงมนก็ยื่นมาให้นะคะ เราก็เอาไปวางไว้นะคะ คนไหนบ่มีกินลุงมนก็แจกไปเรื่อยเลยค่ะ
หางมันแดง
เนี่ยค่ะ ก็เก็บ
ร่องมันสิห่างๆ ตามันตี เอ้ย ตามันใหญ่ใช่ไหม ตามันจะเต็มใหญ่ขึ้นแบบนี้เนาะ ร่องมันก็จะห่าง นี่คือที่ว่าเก็บได้นะคะ
ตอนแรกก็ว่าจะเก็บแต่พอกินนะคะ พี่น้องเอ๋ย พอเก็บไปเก็บมาแล้วมันทรงสุกหลายค่ะ บัดนี้ก็เลยกลับไปเอาตะกร้านะคะ ลุงมนก็ไปหาบันไดลิงนะคะ บันไดมาพาดขึ้นเก็บบัดนี้ อุ้ย สุกอย่างหลายเลยค่ะ พี่น้อง สุกคาต้นเลยค่ะ เก็บไปกินไปเนาะ ลูกค้ามาก็เอาถุงใส่ให้อีกบัดนี้ ก็แจกไปครึ่งนึงนะคะ แล้วก็เก็บไปอีก สะออนความดกของมันค่ะ พี่น้อง มันเป็นบักเขียบนะคะ บักเขียบหรือว่าน้อยแหน่สมัยโบราณนะคะ บักเขียบฝ้ายติค่ะ เขาเรียกนะ อันนี้ก็บ่รู้จักแน่ชัดเนาะค่ะ แต่เราก็รู้จักแต่น้อยแหน่นี่แหละ ลุงมนก็
ถ้ามันแก่
ก็ว่า
ถ้ามันแก่
เอาตะกร้ามาไปว่ะ
หลุด
อ๋อ ขวัญมันจะหลุดออก
ขวัญนะคะ ตัวไหนที่มันเก็บได้ที่แล้วเนี่ย เวลาบิดเนี่ย ขวัญมันจะหลุดออกเลยนะคะ ก็คือมันแก่แล้วมาบ่มได้ ตัวนี้ยังบ่ทันแก่นะคะ ก็สิเอาไว้ก่อน แต่ว่าก็สิมีรอบสองรอบสามอยู่ดอกค่ะ ดูทรงแล้วยังมากนะคะ รุ่นน้อยแหน่นะคะ ยังมากเลยนะคะ เนี่ยดูเด้อจ้ะ ผัดที่นี่เราก็สะออนมัน เก็บได้ตะกร้านึงค่ะ เนี่ยไปเอาบันไดลิงที่มันสูงขึ้นนะคะมา ลุงมนก็ปีนขึ้นนะคะ นี่เขาเรียกบันไดลิงก็เพราะว่ามันสูงนะคะ แล้วก็สามารถปีนขึ้นไปได้ จนกระทั่งเกือบถึงยอดไปนะคะ คนน้ำหนักตัวเยอะๆ อย่างเราก็ไม่กล้าปีนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องให้ลุงมนนะคะปีน เราก็เป็นผู้อยู่เบื้องล่าง ก็กินน้อยแหน่ที่มันสุกรอไปนะคะ แล้วก็แบ่งให้ไก่น้อยกินนะคะ แถวนั้นไก่น้อยลุงมนก็มีเนาะค่ะ มันก็ตอดกินแมบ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 ของมันเนาะค่ะ ลุงมนก็เก็บใส่ตะกร้า แล้วก็พอเต็มตะกร้าก็ยื่นลงมานะคะ ก็ได้เอาไปแบ่งญาติพี่น้อง แบ่งลูกค้านะคะ คนที่เขาเคยให้เรากินอะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เป็นความสุขของวิถีชีวิตชาวบ้านอย่างเราๆ นะคะ ที่เรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันกินค่ะ แล้วก็ตัวไหนที่เรากินไม่หมดนะคะ เขาก็ถามนะคะว่าทำไมถึงไม่ขาย เราก็บอกว่ามันไม่พอได้จะรวยนะคะ มันไม่พอจะรวยก็ไม่ขายตัวนี้นะคะ มันก็พอแต่ปันกันกิน ไม่ซีเรียสเรื่องอันนี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นอาหารการกินที่แบบว่าแบ่งปันกันได้นะคะ แล้วมันก็ไม่มีราคาด้วยค่ะ 10 บาทนี่ได้หลายๆ นะคะ ตามบ้านนอกเพิ่นขาย แต่ในตลาดเพิ่นก็สิขายแพงจักหน่อย อดใจบ่ไหวค่ะ ก็มาชิมเลยค่ะ พ่นเม็ดออกนะคะ เม็ดถ้าเกิดเราหว่านแล้วก็โรยๆ ตรงนั้นมันก็งอกอีกค่ะ อร่อยค่ะ ก็กินแบบเนี้ย ช่วงนี้ก็กินผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ ที่เรามีอยู่ก็คือน้อยแหน่ บักเขียบ นี่แหน่ น้อยหน่านะคะ เรียกได้ทุกอย่างนะคะ แล้วแต่พื้นบ้าน เขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกว่าพื้นเพแถวบ้านไหนจะเรียกแบบไหนนะคะ โอ้ย แซ่บนัวค่ะพี่น้อง บางลูกก็เป็นน้อยแหน่หนังนะคะ นี่ค่ะ กะบี้ออกมาดู สุกหรือสุกหอมนะคะ แล้วก็มีมดอยู่ข้างในดา มดมันก็คือจะหวานเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านหลายๆ ด้วยค่ะ ที่เข้ามาชมคลิปช่องบ้านสวนลุงมนจ้า สวัสดีค่ะ